เมเบิลพวกเราไปไม่นานหรอกนะหนูห้ามกินขนมแล้วก็ห้ามไปปาร์ตี้เลยนะโอเคไหมจ๊ะดูเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปแล้วล่ะเครื่องบินมันไม่รอพวกเขาหรอกนะนี่แหละอิสรภาพของฉันหวังว่าจะไม่มีใครมากวนฉันนะคุณย่าเหรอคะคุณย่ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยดูเหมือนว่าคุณย่าสกายเลอร์จะมาเยี่ยมหลานสาวของเธอนะ
Hmm. Mm-hmm. Oh no. Hmm.
แต่ท่าทางพวกเราจะมีแขกเพิ่มแล้วล่ะ
Hmm.
คุณยายแอนนี่ไม่ยอมปล่อยให้หลานสาวต้องอยู่คนเดียวหรอก
Hmm. Hi.
หลานรักหนูผอมเกินไปแล้วนะจ๊ะ
Oh. Hmm.
ดูนั่นสิคะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอเนี่ยนั่นมันคุณย่าโซฟีนี่นาเธอรวยมากๆเลย
Hmm.
แล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่เธอซื้อของขวัญมาให้หลานของเธอด้วยเหรอเนี่ยตามสบายเลยนะ
Go away. Hi.
จ๊ะหลานรักครอบครัวของพวกเรามากันครบแล้ว
Come on. What?
เนี่ยจะต้องสนุกมากแน่นอน
Hmm.
วันนี้เมเบิลมีเดทด้วยล่ะแต่ว่าพวกคุณย่าจะอนุญาตจริงๆเหรอหวังว่าป้ายนี้จะช่วยได้นะ และนี่คือเรเขาเป็นคนที่โรแมนติกมาก อะไรกันเนี่ย
Oh my god.
นี่พวกเขาจะจูบกันแล้วเหรอ นี่มีใครเห็นแว่นตาของย่าไหม คุณย่าคะ คุณย่าไม่เห็นป้ายที่อยู่หน้าห้องหรือไงคะ เมเบิลย่ามองไม่เห็นอะไรหรอกนะจ๊ะดูเหมือนว่าถ้าคุณยายแอนนี่ไม่ใส่แว่นตาเธอก็คงมองอะไรไม่เห็นสงสัยพวกเราคงต้องไปตามหาห้องอื่นกันแล้วล่ะเมื่อไหร่จะเงียบสักทีเนี่ยพวกเราถึงไหนกันแล้วนะคะ
Oh no. Hmm.
ขอโทษที่เข้ามากวนนะจ๊ะช่วยย่าหน่อยได้ไหม โอ้ดูเหมือนว่าคุณย่าโซฟีจะมีปัญหากับโทรศัพท์ของเธอของแพงๆพวกนี้มันใช้ยากมากเลยแต่ยังไงเมเบิลก็พร้อมช่วยเธอเสมอแหละตอนนี้ฉันต้องกลับไปเดทต่อแล้วล่ะ เห็นไหมคะคุณย่ามันง่ายจะตาย ถ้าทางคู่รักคู่นี้จะมี challenge ใหม่กันอีกแล้วล่ะ ดูนี่สิจ๊ะเนี่ยเป็นรูปเมเบิลตอนเด็กๆเลยนะเธอเป็นเด็กที่ฉลาดมาก นี่มันมากเกินไปแล้วนะคะคุณย่าโซฟีคะคุณย่าก็อยู่นี่เหมือนกันเหรอคะโอ้ใช่แล้วจ้ะย่ายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโทรศัพท์เลยนะแล้วตอนที่เมเบิลกำลังยุ่งอยู่ตอนนี้พวกเราก็มาคุยกับหนุ่มคนนี้ได้แล้วล่ะพวกเราน่าจะเอาชามาให้เขากินหน่อยนะเขาจะได้อุ่นขึ้นนะพวกเขาทำอะไรกันเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรต้องกลายเป็นหลานรักคนใหม่แน่เลยอะเรฉัน ว่าพวกเราไปกันดีกว่าค่ะเมเบิลหลานรักตัวน้อยของฉันเธอมีความรักแล้วล่ะน่ารักมากเลยสาวๆแล้วพวกเราจะยังนั่งกันอยู่ทำไมล่ะจ๊ะถ้าพวกเขาไม่มีเราพวกเขาต้องเบื่อมากแน่นอนดูเหมือนว่าเดทคืนนี้ของเมเบิลคงจะไม่
Let's go.
work หรอกนะ แต่ที่โรงเรียนคุณสามารถพักเบรกจากเรื่องคุณย่าได้ อุ้ยฉันลืมเอาการบ้านมา
Oh.
เมเบิลเธอได้ F ไปเลยนะจ๊ะ นี่มันใครกันเนี่ย คุณย่าของหนูอะค่ะดูเหมือนว่าเธอจะเอาการบ้านมาให้หลานของเธอนะ แบบนี้เธอจะได้เกรดดีๆไหมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณย่าหนูซึ้งจังเลยอะแต่ดูเหมือนว่าคุณย่าสุดร่ำรวยจะมีบางอย่างที่น่าสนใจกว่านั้นนี่มันเค้กทองคำงั้นเหรอตามสบายเลยนะจ๊ะหลานรักโอ้ไม่นะคงจะมีแค่คุณย่าสุดร่ำรวยเท่านั้นแหละที่รู้ว่าหลานๆต้องการอะไรเอาเงินอีกเหรอจ๊ะ
Hmm.
กินเข้าไปเลยนะหลานรักหนูต้องได้เอแน่นอนจ้ะ ท่าทางคงจะเรียนกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ รีบมาที่ออฟฟิศของผมด่วนเลยนะครับ คำพูดของอาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแบบนี้เขาต้องสอนบทเรียนให้พวกเขาแน่นอน คุณจะมาโรงเรียนพร้อมกับเค้กและเงินแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับใครอยากกินพายบ้างจ้าตามสบายเลยนะพ่อหนุ่มดูเหมือนว่าชัยชนะจะใกล้เข้ามาแล้ว คุณย่าโซฟีคะคุณย่ารู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องทำยังไงอะ นี่ของเธอนะจ๊ะพ่อหนุ่ม เต็มที่ไปเลยจ้ะเธอเป็นคุณย่าที่ใจดีมากเลยนะเนี่ยแบบนี้คุณจะไปจัดการพวกเธอได้ยังไงกันเล่า โอ้เมเบิลเนี่ยเธอเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะครับตอนนี้เธอไปได้แล้วล่ะผมอยากเจอคุณย่าพวกนี้ที่โรงเรียนบ่อยๆจังเลย
Bye, have a great time.
ถึงเวลาเข้านอนแล้วแล้วถ้าเกิดมันมีซอมบี้โผล่มาที่นี่ล่ะมันจะต้องคลานออกมาจากใต้เตียง แล้วโจมตีเด็กๆอย่างฉันแน่เลย โอ้ไม่นะพวกเราต้องไปแอบในห้องของคุณย่าสกายเลอร์กันก่อนแล้วเธอเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็กล้าหาญมากตื่นเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณย่าหนูกลัว มันมีซอมบี้อยู่ใต้เตียงหนูด้วยอ่ะ มานอนกับย่าก็ได้นะหลานรักฝันดีนะจ๊ะแต่ดูเหมือนว่าคุณย่าสกายเลอร์จะใช้ที่เยอะมากเลยเธอจัดปาร์ตี้หรือเปล่าเนี่ย ที่นี่มันอันตรายมากเลยล่ะ หลานรักแล้วหนูจะไปไหนล่ะจ๊ะการดูแลเด็กๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ห้องของคุณย่าสุดร่ำรวยมันมีกลิ่นหอมกว่าเยอะเลยแล้วทองคำก็วิบวับมากเลยด้วย คุณย่าคะคุณย่าหลับไปแล้วเหรอคะดูนี่สิคะมันมีซอมบี้อยู่ในห้องของหนูด้วยอะแบบนี้หนูนอนไม่หลับหรอก งั้นเหรอหลานรัก ฝันดีนะจ๊ะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมวันนี้คุณย่าเสียงดังมากเลยนะ แบบนี้เธอคงจะนอนไม่หลับหรอกคุณย่าคะคุณย่ากรนเสียงดังมากเลยอะโอ้งั้นเหรอหลานรักย่ากรนนิดหน่อยเองไปนอนดีกว่าจ้ะ แบบนี้เธอคงอยู่ไม่ได้หรอกนะงั้นพวกเราไปหาคุณย่าโซฟีดีกว่าห้องเธอเนี่ยเงียบกว่าเยอะเลย คุณย่าคะมีซอมบี้จะมากินหนูด้วยอ่ะหนูขออยู่กับคุณย่าด้วยได้ไหมโอเคไหมคะตามสบายเลยจ้าเมเบิล แต่ดูเหมือนว่าคุณย่าสุดร่ำรวยจะนับเงินตลอดทั้งคืนเลยนี่แหละความสามารถพิเศษของเธอนี่จะไม่นอนกันเลยหรือไงเนี่ยจ้าจ้าหลานรักฝันดีนะจ๊ะแต่นักธุรกิจสาวอย่างเธอก็มักจะต้องรับโทรศัพท์เสมอแหละและสิ่งที่น่าสนใจก็มักจะเกิดขึ้นตลอดทั้งคืนเลย ดูเหมือนว่าคุณย่าโซฟีจะละเมอด้วยนะ เธอชอบเสียงของเงินปลิวว่อนมากเลยล่ะ นี่มันเป็นค่ำคืนอะไรกันเนี่ยขนาดซอมบี้ยังดูรับมือได้ง่ายกว่าคุณย่าเลยอะ ไม่กรนแล้วก็ไม่นับตังค์ด้วย ถอยไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
Go away.
ทุกเช้าก็มักจะเริ่มด้วยการออกกำลังกายแบบนี้แหละการออกกำลังกายทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากเลยนะนี่ฉันมีไอเดียแล้ว คุณย่าสกายเลอร์ชอบเล่นกีฬามาก และดูเหมือนว่าคุณย่าสุดร่ำรวยจะทำให้กีฬาแบบนี้มันยากขึ้นไปอีก ฟิตเนสมันไม่ใช่เรื่องของคนไม่ค่อยมีแรงหรอกนะ ท่าทางห้องนี้จะต้องได้รับการจัดการหน่อยแล้ว พวกเราต้องเอาของพวกนี้ไว้ตรงนี้ด้วย
Hmm.
ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการฝึกฝน
Hmm. Mm-hmm.
คุณย่าแอนนี่เนี่ยเป็นโค้ชที่เก่งมาก ดูแล้วทำตามกันเลยนะจ๊ะ มันไม่ยากหรอกจ้ะ
Hmm.
งั้นพวกเรามาเริ่มการหายใจเลยดีกว่า ตอนนี้พวกเรามาพายเรือกันต่อเลย
Hmm.
ค่อยๆทำเรื่อยๆเลยนะ
Mm-hmm.
เออ ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคุณย่าสกายเลอร์จะทำได้แล้ว และการออกกำลังกายต่อไป
Okay.
สำหรับมืออาชีพเท่านั้นแหละ
Let's go.
คุณย่าสกายเลอร์เธอหยุดไม่อยู่แล้ว แป๊บหนึ่งนะ ช้าก่อนจ้า
What?
พวกเราต้องนอนคว่ำแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ นี่มันอุบัติเหตุนะ
Oh.
ท่าทางฟิตเนสก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
Hmm.
คุณย่าโซฟีเธอดูผ่อนคลายมากเลย สาวสุดร่ำรวยเขาออกกำลังกายกันแบบนี้แหละ
Oops.
นี่เธอจ๋า เธอไม่ควรทำแบบนั้นหรอกนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าคุณย่าสกายเลอร์จะมาโชว์พวกเราอีกแล้วล่ะ อะไรอีกแล้วเนี่ย อุ๊ปส์ ท่าทางจะมีเรื่องผิดพลาด ใครก็ได้ช่วยที อย่าออกกำลังกายหนักเกินไปนะ
Hmm. Hey!
ตามฉันมาเลยจ้ะโซฟี เดี๋ยวพวก เราจะช่วยเธอเองนะสกายเลอร์
Let's go.
อุ๊ปส์ ถึงเวลาที่ นักกีฬาทีมนี้ต้องไปพักกันแล้วล่ะ
Oh no.
นี่มันน่าเบื่อมากเลย แต่คุณย่าสุดร่ำรวยมีเรื่องสนุกสนุกให้ทำเสมอ เธอมีของเล่นใหม่ด้วยนะ อุ๊ปส์ คุณย่าคะ คุณย่าโอเคหรือเปล่า
Oh no.
สกูตเตอร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ ถึงเวลาพักก่อนแล้วล่ะ งั้นพวกเราไปสวนสนุกกันดีกว่า
Hmm.
ว้าว ต้องสนุกมากแน่เลยอะ
Oh my god.
อยากไปเล่นเครื่องเล่นหน่อยไหมจ้าหลานรัก
Mm-hmm.
แต่มัน ไม่ใช่สำหรับเมเบิลหรอกนะ
Let's go.
เครื่องเล่นนี้ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย แต่ดูเหมือนว่าคุณย่าโซฟีจะชอบมากๆ ความสนุกแบบนี้ทำให้คุณฟันหลุดได้ด้วยนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย อี
Hmm.
นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย ฉันว่านี่มันน่าจะเป็นของคุณนะคะ เออขอบคุณมากเลยนะที่รัก เธอใจดีมากเลยจ้ะ คุณย่าคะ พวกเราเลิกเล่นกันได้แล้วค่ะเด็กๆเนี่ยเอาใจยากจริงๆ
Okay.
สงสัยฉันต้องไปหาหมอฟันก่อนแล้วล่ะ
Hmm.
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ คุณย่าสุดร่ำรวยรู้เรื่องการสร้างความสนุกเป็นอย่างดี ตามย่ามาเลยจ้าเมเบิล พวกเราต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ
No.
อย่ามาเถียงย่า นะจ้าหลานรัก
Let's go.
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมบิงโกกัน แบบนี้หนูต้องรวยมากแน่นอน
Hmm.
มันเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยละ หนูแค่ต้องกากบาทตัวเลขแบบนี้ แล้วก็รอที่จะชนะได้เลย
Hmm.
อย่าบอกให้หนูนั่งก่อนไงล่ะ ค่ะคุณย่า
Hmm.
ก็ได้ค่ะ
Oops.
บิงโก ตอน นี้พวกเราได้ผู้ชนะกันแล้วล่ะ
Oh no.
ดูเหมือนว่าคุณย่าสกายเลอร์จะมาถูกเวลามากเลย ตอนนี้เธอจะมาโชว์ให้ดูเองว่าอะไรที่น่าสนใจกว่าเกมแบบนี้ หลานรัก หนูจะต้องเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะจ๊ะ เอาเลยจ้า ฉันต้องทำงานที่นี่เหรอเนี่ย นี่มันสนุกตรงไหนกันนะแค่ทำงานที่นี่ไม่กี่ชั่วโมง
Hmm.
แปลงผักแห่งนี้ก็จะดูดีขึ้นแล้วล่ะ
Hmm.
คุณย่าคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว นะคะ
Oh no.
ทุกคนอยู่นี่กันแล้วใช่ไหมคะ perfect ไปเลย
Mm-hmm.
อยู่นี่นะคะ แล้วจะไปไหนกันล่ะคะ เมเบิลเธอจะทำอะไรของเธอเนี่ยโอเค
Okay.
วันนี้เธอทำตัวแปลกมากเลย
Hmm.
คุณย่าคะ พวกเราจะไปปาร์ตี้วงร็อกกันค่ะ ถึงเวลาแต่งตัวแล้ว พวกเรามีเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต้องเป็นปาร์ตี้ที่สนุกมากแน่นอน แหม งั้นก็ได้จ้ะ พวกเราน่าจะมาสนุกกันหน่อยนะ
Hmm.
คุณย่าคะ มาสนุกกับพวกเราสิ เวทีเต้นรำกำลังรอทุกคนอยู่นะคะ
Hmm.
เถิบไปเลยนะจ๊ะพวกวัยรุ่น เดี๋ยวตอนนี้คนแก่จะมาสอนให้ทุกคนเต้นเอง
Let's go.
เมเบิลเธอลืมไปได้ไงกันเนี่ย วันนี้เป็นวันเกิดของคุณย่านี่นา
Hmm.
พวกเราต้องไปหาของขวัญกันหน่อยแล้ว คุณย่าจะต้องทะเลาะกันหนักมากแน่เลยอะมาดูกันดีกว่าว่าใครจะทำเค้กได้อร่อยกว่ากัน
Hmm.
กระดาษลังเป็นส่วนผสมที่เหมาะกับของหวานมาก คุณยายแอนนี่ก็มีสูตรพิเศษของเธอเหมือนกัน เค้กของฉันต้องดูหรูหราสุดๆ
Hmm.
แต่ดูเหมือนว่าคุณย่าโซฟีจะไม่ค่อยชอบทำอาหารเท่าไหร่ เดี๋ยวเงินของเธอจะช่วยเอง เค้กของพวกเธอมันน่าเกลียดตรงไหนกันนะ
Hmm.
ท่าทางคุณย่าจะพยายามกันหนักมากเลยล่ะ
Mm-hmm.
ตอนนี้ถึงเวลามาฉลองกันแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะคะ เธอเตรียมของขวัญมาให้ทุกคนเลยล่ะ เมเบิลเนี่ยมีคุณย่าที่เจ๋งที่สุดในโลก ตอนนี้พวกเรามาลองชิมเค้กกันหน่อยดีกว่า ตามสบายเลยนะจ๊ะเมเบิล หนูผอมมากเลยนะจ๊ะ
Mm-hmm.
เย้ ตอนนี้ฉันมีเงินเก็บเพียบเลยอะโชคดีจังที่คุณย่าอยู่ที่นี่ด้วย แต่ท่าทางจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันขโมยนี่นาส่งกระปุกออมสินนั่นมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าเด็กน้อยช่วยด้วยค่ะ เงียบเดี๋ยวนี้นะ ฉันกำลังจะไปแล้วล่ะ ใครมาทำร้ายเมเบิลของฉันเนี่ย เดี๋ยวคุณย่าจะช่วยจัดการเจ้าวายร้ายคนนี้เอง คุณน่าจะหนีไปดีกว่านะคะ สายไปแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าทีมของคุณย่าจะมากันแล้ว ได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ผมยอมทุกอย่างแล้ว นายกล้าดียังไงมาขโมยเงินจากหลานของฉันฮะ แหมรอก่อนเถอะ โดนนี่ไปเลยเจ้าตัวแสบ หัวขโมยเขาคิดผิดแล้วล่ะ ตอนนี้เจ้าหัวขโมยคงต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะหลานรัก เดี๋ยวย่าจะช่วยจัดการเอง ทางสะดวกแล้วล่ะ
Hmm.
ตอนนี้คุณย่าพักผ่อนกันอยู่ งั้นพวกเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
Hmm.
โดยไม่ต้องมีใครตามมาเลย ท่าทางแผนนี้จะล้มเหลวแล้ว
Hmm.
คุณย่าไม่ยอมปล่อยให้หลานสาวของเธอคลาด สายตาแน่นอน
Oh no.
หลานรัก อย่าลืมใส่เสื้อผ้าอุ่นๆด้วยนะจ๊ะ ข้างนอกมันหนาวมากเลย แต่ท่าทางเมเบิลจะรอดแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่กลับมาแล้ว พวกเขามาถึงแล้ว คุณแม่คะ คุณแม่ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอคะ ดูเหมือนว่าพิงกี้จะคิดถึงเรื่องพวกนี้มากเลยล่ะ
Hmm.
พวกเราต้องรีบไปก่อนแล้ว โอ้ไม่นะ ไมเคิล พวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า แต่ยังไงคุณก็หนีอ้อมกอดของคุณย่าไม่ได้หรอก
Hmm.
ตอนนี้เมเบิลเป็นอิสระแล้วล่ะ ถึงเวลาของคุณพ่อคุณแม่แล้ว